เอาละ
ภูผา พาใบโบกพาใบบัว ไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผาเด็กๆดู น้อง
อืม ลูก ลูก
ลูกช้าง เด็กๆดีใจ เรียกใบโบกเด็กๆดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้อง เพื่อนช้างตัวโต น้องช้างหรือเปล่า
ลูก
ลูกช้าง ชูงวง ร้อง แอ๊กแอ๊กภูผาดีใจ
รอ
เรามา
ปอ สะกด
เอาไม่ตีเรา
ไม่ใช่ ปอเอ็น
กิน
เป็น
เป็นเพื่อนกัน
ลือ
เอ้ยสอเสือ
ลือ ลือ
อืม
ตัวสุดท้ายมือถือ ขีดมันต้องเพียงกันตัวลูกขีดไกลกันบ่ได้ลูกเอาขีดสองขีดนั่นน่ะต้องต้องจดต้องเพียงกันบ่ลื่นกันคันลื่นกันมันบ่มันบ่งามมันบ่ถูก
อันเนี่ยถ้าขีดแบบนี้ขีดข้างในบ่ยะหรือว่ามันขีดข้างนอก
ครับขีดทางในถูกแล้วขีดทางในถูกแล้วแล้วให้เพียงกันอย่าให้สูงกว่ากันมันบ่งาม
อ๋อ
อันนี้อันนี้หากสูงกว่ากันก็บ่งามแม่นบ่ลูกอันนี้สูงกว่ากันก็บ่งาม
เอาให้มัน ให้มันสูงทำกันบ่ยะ
ปลายมันต้องสูงเท่ากันขีดนะลูก
อ๋อ
เอาเอาแล้วเอาเทื่อหนาค่อยเอาไหมอ่าเอามือออกเดี๋ยวมือนั่นมันสิบังแม่สิถ่ายดูแล ตั้งใจเขียนไม่ต้องคิด แหดำ ถ้าเสร็จให้ยกมือ กำมือ กำมือ เขียนสวยๆด้วยครับ โอเค บรรทัดที่สอง ลำไย ลำไย
เดี๋ยว
เขียนให้เสร็จนะคะ ไม่ต้องรีบ ลำไย อ่ะเสร็จแล้ว วรรคในโถ ในโถ โตหา เขียนสวยๆ อ่าบรรทัดต่อไป ขำนะ
สองขีดมันบ่อยาก
ครับ
ครับ
ออา
อืม เอาย่อหน่อยๆ วรรคหน่อยๆ บัดนี้เขียนคำว่า เอาบรรทัดทั้งใต้ก็ได้ บิดา บัดนี้ลูก บิดา บิดา นี่ยินเสียงนั่งบ่เนี่ย บิดา อ่า เขียนให้มันถูก โอ้ เก่งจังเลย ตัวสุดท้าย ตะปู
ตอง
ตะปู สิได้ตรวจพร้อมนี่บัดนี้
เอ้า
ตะปู
ตับตะตะอยู่ข้างหลังเนาะอยาก
ตะปู ก็อยู่ข้างหลังสิ สระอะนะ
สระอยู่ข้างหลัง
ปู อ้าวเสร็จแล้วตรวจสิมา ปินมาทางนี้ทางนี้ปินมาตรวจ อ่าตรวจมานี่ถูกต้อง มีขาถูกต้องแตงโม ปูมากาแฟแบมือ
แต่ว่าถือแห
อันนี้ถือแหเขียนแหไม่ผ่านแต่ว่ามาเขียนใหม่ก็ถูกแล้วนี่ถือแห
บ่ผ่าน
บิดาตะปูสรุปแล้วถูกหมดคนนี้เนี่ย
อืม
ถูกหมดเพราะว่าคำว่าถือแหแล้วเขียนแหก่อน บัดนี้ก็เลยบอกเขียนใหม่ว่าถือแห หาทายลงเหมือนเขียนชื่อตัวเอง
เด็กชายณัฐกรมีสัตย์
เฮ้ยบ่ต้องเด็กชาย
เออ
พูดไปด้วย
สระอี สระอึ สระ
อือ
สระอือ
สระอุ
สระอุ สระอ
สูระอู เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเอง
ย่าอันอันถ้าเฮาเอ้าแกผิด เอียเกียดอเอียเดีย ปอเอียเปีย ขอเอียเขีย ผอ เอีย เพีย หอเอียเหีย งอเอียเงีย มอเอียเมีย คอเอียเคีย ตออีตีผอเอียเพีย
หืม
เออผอ เอียเพียตีเพีย เออเจอบอเออเบอ ขอเออเขอ ทอเออเถอะ หอเออเหอะ งอเออเงอะ ยอเออเยอะ ลอเออเลอะ รอเออเลอะทอเออเทอะเลอะเทอะ
นี่ครับ
มออีมีพอแอะแพะมีแพะกอแอะแกะดออำดำแกะดำจออำจำดออีดีจำดีสอเอียเสียจอไอใจเสียใจ ปอไอไปนออานาไปนาขออาขาดออำดำขาดำ จออำจำปออีปีจำปีมออีมีหอเอาเหามีเหา กอเอาเกาหออัวหัวเกาหัว ยออุยุพออาภา มออีมีหอเอาเหายุพามีเหา บอไอไวไปไวนอไอในนออานาในนาขออาขาทอเออเธอขาเธอตออำตำ แอ ยอแอแยตำแย งอององอแอแงงอแง อันดอแอแลดออูดูแลดู หออัวหัวจอไอใจหัวใจ ตออัว ตัวตอโอโตตัวโตคอโอโคดออำดำโคดำ มออามา ลออีลีมออีมีคอโอโคตออัวตัว โอ โอโต มา ลี มาลีมีโค ตัว โต ตัว ตอโอโตตัวโตคอโอโค มออามาโคมาออาอาลออีลีอาลี บอไอใบชออาชาใบชา พออาพาปอไอไปพาไป ยอไอใยบออัวบัวใยบัว ลออะละ บออัมบัมละบัม ทออัม โอ มอ มอไอไม่ทำไม จอไอใจ ดออีดีใจดี ตออาตาสออีสี ถอไอไถนออานาตาสีไถนา ออีอี กออากาอีกาตออาตาดออีดีตาดีสออีสีดออำดำสีดำ นออานาปอปออูปูนออานาปูนาขออาขา
เริ่ม
กอเอเก ขาเก บอเอวีลออาลาเวลา ทออาทาสออีสีทาสี วออีวีลออาละวีละ กออากะทออีทิกะทิ นออานา ลออีลี ทออาทาสออีสีนาลีทาสี